การฝันเห็นช้างมักถูกตีความว่าเป็นสัญญาณที่ดี สื่อถึงความมั่นคง มั่งคั่ง และความสำเร็จในชีวิต อย่างไรก็ตามความหมายของความฝันอาจแตกต่างกันไปตามรายละเอียดเฉพาะของความฝันนั้นๆ ฝันเห็นช้างทำนายว่า คุณจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังทำอยู่ เลขนำโชค 53 40 57 34 55 ฝันเห็นช้างหนึ่งตัว ทำนายว่าจะหมดเคราะห์ โรคภัยไข้เจ็บจะค่อยๆหายไป และจะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ในเร็ววัน เลขนำโชค 2 5 6 ฝันเห็นช้างสองตัว ทำนายว่าจะได้รับโชคลาภเงินทอง ความมั่งคั่งความมั่นคง และความสำเร็จในหน้าที่การงานอาจหมายถึง การได้ลาภก้อนโต หรือมีบุตรสืบสกุลเลขนำโชค 2 6 9 0 15 16 202 650 399 ฝันเห็นช้างหลายตัวทำนายว่า ผู้ฝันจะอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากศัตรูและโรคภัยต่างๆ และจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ จากการเสี่ยงโชคเลขนำโชค 98 17 62 82 91 ฝันเห็นช้างตัวใหญ่ ทำนายว่าจะมีคนนำลาภหรือสิ่งของมาให้บางตำราก็ว่าจะมีเคราะห์หนักเสียของรักภายในบ้าน หรือการแตกร้าวภายในครอบครัว อีกตำราก็ทำนายว่าจะถูกโยกย้ายหน้าที่หรือที่อยู่อาศัย หรือถูกศัตรูปองร้ายเลขนำโชค 75 46 38 54 74